Nej, men jag tänkte inte sätta så mycket så.
ไม่ต้องไปช่วยจับดอก
อันนี้ไม่โทรเอาได้
Yes.
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อันนี้ของอิงยง
คักแน่จ้ะ
มื้อเช้าหลังออกกำลังกายก็จะประมาณนี้ทุกคนนี่ พยายามกินให้ได้ มีไข่ มีผลไม้ มีผัก แล้วก็แบบเพิ่ม dressing ไปหน่อยนึงให้มีรสชาตินิดนึงจ้ะ มีผักโขมอยู่ข้างล่างนะจ๊ะเขียวๆนี่คือผักโขมเนาะ นี่แหละ มื้อเช้าของเรา อาหารเช้าวันนี้ สลัดผักรวมมีผลไม้ด้วยบลูเบอรี่กับองุ่นเนาะทุกคน มีผักกาดหอม สตรอเบอรี่บลูเบอรี่องุ่นมะเขือเทศ แตงดองไข่ต้ม แล้วก็ แตงกวาตรงนี้เป็นผักโขมจากข้างล่างนี่จะปูด้วยผักโขมนะทุกคนราด dressing ไปหน่อยนี่ แบบนี้นะ นี่ทุกคน อาหารเช้า เพิ่มพลังงาน <laughs> ก่อนทำงาน ออกกำลังกายแล้วเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงก็กินอาหารแบบนี้เนาะทุกคนมีโยเกิร์ตบ้างมีอะไรบ้างสลับกันไปเนาะในแต่ละมื้อเช้าทุกคนนั่นแหละมากินนำกันจ้าเป็นตาแซ่บอยู่
ไปโรงเรียนอีกแล้วทุกคน แดดดีมาก อันนี้ยังน้ำแข็ง ดูดู แล้วก็ผมใส่หมวกเพราะว่าจริงๆมันหนาวนิดนึง Snyggare ut.
Vad heter din kompis?
Va?
Vad sa du?
Jag ska bara.
Nice, nej. Hon bor i Norge eller?
Hon bor i Norge. Oh my God. Alltså man ser ju typ ingenting nu. Vänta.
Alltså, <laughs> det ser ut som Norge.
Ja, vänta, vänta. Oj, nu ska vi.
Pum, pum.
ตำถั่ว
ตำถั่ว นี่เป็นไก่ทอด
อันนี้น่องไก่ทอด
น่องไก่ทอด ก็มันชิ้นใหญ่
น่องใหญ่มากวันเนี้ย
บุเริ่มเลยใช่ไหม
เบอเริ่มเลยเหรอ
เบอเริ่มเลย
ไม่รู้สุกหรือเปล่าสิไอ้เบอเริ่มนี่แหละ สุกหรือเปล่านี่แหละ
อาเคียบคิดว่าสุกบ่
คิดว่าสุกครับ
เอ้าเราสุกกับสุกตัวเนาะ
อือฮึ
ให้ว่าจังใด
น่ากิน
อีลีเดอร์
ต้องมีลีเดอร์นำบ่
ทุกอาหารแม่ทำมันน่ากิน
ดีแล้วงั้นนะ
อือฮึ อาเคียบอังยองเฮนอาเคียบแอบกิน
What? ไม่
สนูสนูสนูรุน
Ja. Alltså var det vit eller var det?
Ja, vit med svart.
สวัสดีครับทุกคน บักยองมาอีกแล้ว
สวัสดีทุกคนสบายไหมผมสบายดีไปเคียบมาอีกแล้ว
ไม่ได้มานานแล้วหนึ่งวัน
ไม่หนึ่งวันไม่ได้มานานเฮ้ยคักแน่
ทุกคนคิดถึงบอส
คิดถึงอีหลีบอ
คิดถึงผมไหม
คิดถึงผมไหม
ทุกคน
En baksida säger tjena, hallå, hej, สวัสดีครับ ทุกคน
ทักทายกันนะจ้าทุกคนกินข้าวแลงจ้าทุกคนมื้อนี้โอ้น่องไก่ทอด2 กิโลคือเก่าจ้ะ2แพ็ค2 กิโลไปเลยจ้ะ ตำทั่วจ้ะอยากกินหลายตำทั่วนี่ นี่ต้มยำน้ำจ้ะต้มยำน้ำใสมื้อเนี่ย ต้มยำไก่จ้ะ นั่นล่ะทุกคนทางนั้นเป็นข้าวสวยเนาะจ้ะทุกคนโอเค ไปจกกันเลยจ้า
ครับ
ตักเลย
ตักข้าวสวย
เอาไก่เลยใครจะเอา
อย่างนี้
เอากันคนละอย่าง
เยอะ Ska jag ta för dig eller?
อันนี้แบบ
Då ska jag.
ตักเลย
Ta det andra också som du ner på.
ต้มยำตักเลยตักเลยไม่ต้องรอ
Jag tog ganska, ganska lite ris. Fast du ska väl inte ha så mycket ris?
กินไก่เยอะๆ
Jo, du får först. Så lämnar du det som ska ta med.
ครับ กินไก่
วันนี้มีต้มยำกินกับข้าว
เออไหนทำไมเอาข้าวนิดเดียว
ทำไมข้าวนิดเดียว
เพราะว่าพ่อต้องเอาก่อน
อ๋อ
เพราะพ่อไม่เอาเยอะ เอาให้เคียบได้
โอ้โห
ไม่งี้ทุกคน
อย่าเพิ่งเอาเออเดี๋ยวกินในจานก่อน
เฮ้อ โอเค
อันยองตักให้พ่อไปเลย
Ja, då.
Jag tar mig.
โอเค
Jag ska inte.
มะเขือเทศด้วย
Så. Ja.
นะ
Ja, och så. Det räcker. Tack, Alex.
อืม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 
หอมเครื่องเทศ จะเอาแต่ หนามมัน ไปลูกเขา
ต้องเอาไก่ด้วย
เหรอ แม่ไม่ได้ว่าอะไร
จริง
เออไม่เอาก็ไม่ว่าอะไร
Men inte över bara.
เอาแต่น้ำมันก็ได้ รู้ว่าไม่ชอบรู้ว่าชอบแต่น้ำมัน
ใช่
อันไหนอร่อยกว่าต้มข้าวหรือต้มยำกินกับข้าว
ต้มยำ
อืม เข้าใจ
ต้มยำน้ำใส อันเนี้ยเขาเรียกว่าน้ำใสลูกใส่แต่มะนาว
ต้มยำน้ำใส
<laughs> เอาสองได้ เอาอะไรก่อน
โอ้ย
ไก่
Oh, okay. Let's try this.
โอ้ยจานนี้แม่ไม่ใช้หรอกงั้นนะเอากินกับข้าวกับถ้วยก็ได้
อืมครับ
เสียดาย
อืม
โอ้ยเหนื่อย มันไงไก่เป็นไง
อืม
อืมอืม
อร่อยมาก
ไก่อร่อย
นมดีไหม
เนี่ยเอานี่ไปวางไว้นู่น เดี๋ยวมือก็ชน
โอ้แม่อร่อยมาก
อร่อยก็กินไปคนทำก็เหนื่อยเหนื่อย หายใจบ่ทั่วท้องพี่น้อง มีหยังต้องเฮ็ดหลายจ้ะ
อืมอืม
อืม
กินไป
อืม โอ้10เต็ม10เลย
ไก่เหรอ
แต่ว่ามี
ใคร
ต้มยำ
มีต้มยำ
โอ้
เอาข้าวใส่ต้มยำ
อร่อยมากมากซุป
เหรอไม่ได้ชิม
อืม อืม
ให้อาหยอง ชิม
Then I tell you it's okay. It's อร่อยมาก
อันนี้ให้อาเขียบกับอาหยองชิมอ่ะต้มยำอ่ะ
ไม่ได้รออันยองใช่ไหม
ว้าว ขอโทษ
ต้องชิมเอง โอ้แซ่บ แซ่บแซ่บ
<laughs> พากันวงกันว้าวจ้ะทุกคนเพิ่น
แซ่บทุกอาทิตย์
แซ่บทุกอาทิตย์
เอ้ยแซ่บทุกวัน
แซ่บทุกวันอ่ะ
กับทุกอาทิตย์ด้วยแซ่บทุกวัน
อันนี้อย่างนี้แม่ลาตายไม่ได้เลยนะเนี่ย <laughs> ลาตายนี่ไม่ได้แซ่บเลยนะ <laughs> เอ้ยคักแน่พี่น้องจ้ะ จริงๆเพิ่นก็กินได้แต่ฝีมือข่อยนั่นล่ะหมายถึงแบบไปร้านอาหารจังซี่ก็ ถ้าเป็นร้านพวกที่เฮาเคยไปกินจังซี่มันก็เฮ็ดรสบ่จัดเนาะจ้ะแต่ว่าถ้าไปบ้านเฮาเมืองไทยจังซี่น่ะตามตลาด อาหารแลงจังซี่เนาะ อันนั้นเพิ่นสิเฮ็ดรสชาติของไทยๆเลยเพิ่นก็กินยากจ้ะเพิ่นบ่กินเพราะว่ามันเผ็ดแฮงน่ะจ้ะ ไปเมืองไทยก็สิไปนั่งร้านอาหารคือเก่าจ้ะ ไปตลาดแลงตลาดอาหารจังซี่ก็กินได้ยากจ้ะ เพราะว่าเขาเฮ็ดรสชาติไทยๆเผ็ดๆเนาะ อีแม่นี่เฮ็ดรสชาติแบบ บ่เผ็ดไงเพิ่นจังกินได้นะถ้าทุกคน นั่นล่ะ ข่อยยังนั่งเมื่อยอยู่จ้ะทุกคนเพราะว่า <laughs> ให้หมู่เพิ่นกินก่อนหั่นนะ
ตำถั่ว
โอ้ยอยากกินหลายพี่น้องอยากกินมากอยากกินหลาย ว่าตัวเองต่ำนะ <laughs> เมื่อย
แซ่บ ทักทายปักอึ
โอ้สักท้ายก่อน
ครับ
<laughs> เดี๋ยวอันหยองว่า
ครับ
เดี๋ยวอเล็กว่าอีแม่จะเป็นหยังอันบ่ยกมือไหว้เพิ่นว่าเวลาสวัสดีก็ต้องยกมือไหว้อันหยองว่า
อืม
<laughs> ขอโทษเด้อหยอง
ไม่เป็นไร
<laughs> โอ้ยพี่น้องเขาว่าไก่แซ่บจ้ะตอนเช้าน่ะตอนเช้าน่ะมักไก่น่ะ
แซ่บมาก
ไปเบิ่งวิธีการมักอันเก่าๆเด้อจ้ะมื้อเช้านี่บ่ได้บอกคลิปบ่ได้บอกวิธีการมักเนาะจ้ะทุกคน ให้อเล็กซิมอเล็กบอกว่าแปรงฟันแล้วมาซิมอัน <laughs> เครื่องปรุง ให้แมทธิวซิมบ่ซิมข่อยก็เลยเอารสชาติที่ข่อยเทนั่นแหละ
ผมบอกชิมแต่ยาสีฟัน
ชิมแต่ยาสีฟัน
ครับ
ในปาก
อือฮึ
ไม่ช่วยด้วย
อร่อย
อืมอันนี้แซ่บใช่ไหม อันนี้เป็นถั่วฝักยาว
ใช่
วันนี้ไม่มีเส้นวันนี้ไม่มีมะละกอ ก็ใช้ถั่วฝักยาว
มะละกอแพง
แพง
ลูกหนึ่ง เท่าแขนตรงเนี้ย เท่าแขนของนี่อีเมนี่99โครน
อือฮึ อืม
ประมาณ340 บาทลูกหนึ่ง บักฮุ่งอะจ้ะ เลยบ่เอา
แพงเกิน
บักทั่วกับแพงจ้ะ กับหนึ่ง กำหนึ่งเกือบ40คนวะ แต่ก็ยังถือกว่าอันบักฮุงจ้ะก็เลยเอาบักทั่วมา
อือฮึ แล้วก็มันมีมะละกอ สีส้ม มะละกอสีส้ม papaya
สีส้ม
เอ้ยdet er ikke มะละกอ Nej, det är papaya.
Papaya อามะละกอ
Ja, aha.
สีส้มอะเดบิทีมันสุก
Ja, ja, men det menar jag. Det finns också.
อันนี้ green papaya
ครับ อือฮึ
Hvis det er สุก ready มันจะเป็นสีเหลืองสีส้ม
อือฮึ ครับ
อืม
อันนี้อังยองพูด
อืม
แล้วแม่ชอบมะเขือสี เขียวเพราะว่าทำส้มตำ
หืม
แม่ชอบมะละกอสีเขียว
อ๋อ เขาก็ต้องตำสีเขียวอยู่แล้วเขาไปตำมันสุกได้ไง
อืม ครับ
อืม
อือฮึ
งงใช่ไหม
ใช่งงอะไร
พูดอะไรยอง
ดู
มันน่ากินด้วย
ลองชิมสิ
นี่ครับ
ปลาแดก
ปลาเด็ก
อืม
แซ่บบ่เก็บ
ครับ
แซ่บก็กิน ไม่จะไปอยากเลย อันนี้ดีมากวันนี้มีแต่หนึ่งวิชา
มีวิชาหนึ่งวิชา
ครับ
เลิกบ่ายโมงกว่าๆวันนี้แมทธิวเลิกเที่ยง ไม่ได้กินอาหารเที่ยงที่โรงเรียนด้วย
อืม
เพราะว่าวันนี้ เด็กนักเรียนทุกคนมีจองเวลาเพื่อที่จะ ฟังผลการเรียนก็คือไปคุยกับอาจารย์ตัวต่อตัว แมทธิวเลยได้กลับบ้านก่อนเพราะว่าแมทธิวมีเวลา บ่าย 2:30กลับมาแล้วก็กลับไปโรงเรียนใช่ไหม ทุกอย่างโอเค
อืม
ใช่ไหม
อืม
มือนี่ปกปิดดีขนาด
He put on my.
ไม่มีใครเขาเอา
ไม่
You
กระดูกให้ตัวเองหรอกตัวเองเป็นคนกินเอง
You don't believe me?
No.
Thank you very much.
พูดความจริง ซีซันเฮด
I don't want to.
<laughs> บอกให้พูดความจริงเพิ่น
Okay. Okay, this is mine.
<laughs> ก็นั่นแหละสิ่งที่
But I take just little rice, you know? That's why.
ก็ใช่ไงก็ให้เอานิดเดียวข้าวอ่ะ
Yeah, because it's better.
กินกับเยอะ
Because this is no fat.
ใช่นั่นแหละแฟต <laughs> ไก่นั่นแหละแฟตไก่ทอดอ่ะ
This is for
กินไป for
what they have this in Sweden called Viktväktarna.
อื ม
You know that for go down.
อืม
I think they recommend them to eat this. You don't think so?
No เขาโกหกดีอะไร
They say chicken is good, yeah, but maybe not fried.
อืม อืม
ตอนนี้ผมชิม
เอาชิมส้มตำหน่อยอ่ะ
ส้มตำของแม่
อืม
กับไก่
Shim.
กินถั่วด้วย
Take a long meal.
อืม
เอาถั่วดิกินถั่ว
อืมต้องแบบนี้
อืม อืม
อืม
อืมอะไร
อร่อยมาก แล้วก็ไม่เผ็ดด้วย แบบคนไทย
อื้อหือไม่เผ็ดด้วยคนไทย
คนไทยไหม
อืม
ว้าว
อืม เขาเอาคำพูดของผม
อืม ทุกคนรู้ว่าแมทธิวพูดแมทธิวเป็นคนไทย
อืม
ตอนนี้อเล็กพูด
อืมเขายืมหน่อยเถอะ <laughs> ให้เขายืมบ่
Vad heter född, mamma?
โฟโลนะลิศ
Mamma, vad heter födda som jag är född?
ผมเกิด
ผมเกิดที่เมืองไทย
เหรอ
อืมฮึ
ไม่เสมอไปที่ทุกคนจะพูดไทยถ้าเด็กมาอยู่เมืองนอกไม่เสมอไปครับเล็ก <laughs> Det ikke igjen 100% hvis du har født Thai og du flytter til utenland og du skal snakke thai. Mange ikke kan.
Nej. För det inte har bott för kort tid.
อืม ฮะ
Han har bott för kort tid där. Okej, man har bott många år och snacka.
อ๋อ
Men inte när han.
Da Matthew er Norwegian.
แมทธิวเป็นคนสวีเป็นคนนอร์เวย์นะ
อืม
<laughs> แมทธิวอะ
Og han er sjalu.
อืม
แต่แมทธิวตอนนี้ไม่พูดนอร์เวย์แล้วพูดสวีเดนอย่างเดียว Swedish
อืมฮึ
<laughs> ทำไมอ่ะ
But his Swedish no good.
<laughs> พ่อแม่น่ารักเนาะ
ชิ้นที่สาม
ชิ้นที่สามแล้วหยอง
แต่ว่าภาษาอังกฤษแมทธิวดีมาก
เหรออาจารย์บอกเหรอ
อืม
อืม
ยังดีด้วย
อืม
อืม
วันนี้สอบได้อะไรอะหยองบอกแม่วันนี้
เอ้ย
สอบเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
I snackar English very bra.
อืม ฮึ
ใช่ได้อะไร
มันเป็น chemistry
เคมีเหรออ่า
เครื่อง หนังสือ
ครึ่งหนังสือ
ได้ A
ได้ A โอ้เก่งเนาะ เก่งมากอะ ค <laughs> รึ่งหนังสือได้ A ว่ะ
แล้วก็จะมีหนึ่งสอบอีกแล้วก็จะมี เฮียหนังสือ
โอ้เออ
แต่เฮียหมา
ทั้งเล่ม
ทั้งเล่มหนังสือ
โอ้โห จะได้อะไรทีเนี้ย ไม่รู้ เออ
ผมอยากได้
ครึ่งหนังสือได้ A หนึ่งเล่มหนึ่งเล่มน่าจะได้ A บวก <laughs> ถ้าเป็นไปได้เนาะเออ ได้อะไรก็เอาอย่างเอ้ยมันยาก
ทำไมต้องเป็นแบบนี้ยอง
มันคืองูเห่า เงาได้เฮ้
ยอง ทุกคนแม่เห็นแล้วแม่จึงได้เตียนยองเลย ยอง แม่
คิดว่าแม่
ตายได้
คิดว่าแม่ปวดหัวบ่
บอก
กับบักเขียบกับบักหยอง
เวียนหัวบักหยอง
อ่ะ
เวียนหัวในหูไหม
ปวดหู
โอ้เวียน
เวียนหัว
เวียนหู ทำไมมันงอกขนาดนั้นยอง ทำไมยองงอกขนาดนั้น
เวลาจะบอกให้หยองไม่พูดอาเขียบบอกว่าไงนะ เวลาจะ บอกให้ บักหยองไม่พูด
หุบปากหยอง
เออ
ทำไมต้องใช้ อย่างนี้
อืม
มัน
เพราะว่าสนุกดี
อืมพูดว่าอะไรนะ
วะ
พูดว่าอะไรนะ
หุบปากหยอง ถ้าอันยองพูดเยอะ
เหรอ เออ
หุบปากหยอง
คักเนี่ย ทุกคนเลยพี่ทางนี้ก็ตั้งตาแต่สีทอเข่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งไก่2 กิโล ไก่2 กิโลเหลือหาอ่ะพ่อเอาไปให้หมด
ครับ
Ska ta allt?
เย็บ
Du.
Det er ikke øy. Jeg vet at du liker det.
Ja, alltså direkt.
Yes, I like it.
เอาข้าวไปทำไมตั้งเยอะอะ
Ja, men jag tänkte inte att jag får så mycket. Så.
ไม่ต้องไปช่วยจับเขาดอก
ไม่ต้องช่วย
ไอ้นี่ไม่ช่วยเอาได้
Yes.
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อันนี้ของอิงยอง
คักแน่จ้ะ
ผมอยากเดินช็อกโกแลตร้อน รู้ใช่ไหมทุกคน ช็อกโกแลตร้อนโอรีโอและก็สตรอเบอรี่ ทำทุกอย่างทำสิ
อ๋อขี้เกียจ
อยากทำทุกอย่าง
ไอ้เปียเม็ดอยู่เลย ไอ้
มันที่ไหนทำไม่แก่
เจจ้ะทุกคนจ้ะกสิประมาณนี้เนาะทุกๆมือเลยจ้ะนั่นแหละบ่ห่างไผทั้งนั้นบ่แน่บ่เขาค้างไผทั้งนั้น คักแน่จ้ะทุกคนนั่นแหละกินอิ่มกะซอยกันเก็บจ้ะทุกคนเดี๋ยวสิออกไปกินขยงขยะน้ำเนาะจ้ะทุกคนจ้าฝากคลิปไว้ซ้ำนี้เนาะจ้ะขอบคุณที่แวะทักทายกันเนาะทุกๆคลิปเป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปหลายๆเลยจ้ะขอเป็นกำลังใจให้สุขุทุกคนเช่นกันเนาะจ้ามื้อนี้สำบายดีสวัสดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย